เอ้ยพี่โอ้ โอ้พี่โช พี่ลาน่า อยากกระทืบผมเลยนะพี่คือผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะนะพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ใครจะกระทืบแกวะฟุต
อ้าว
คือพี่เนี่ยอยากให้แกมาร่วมอุดมการณ์เดียวกับพี่ พี่รู้ว่าแกก็คิดเหมือนกัน
ใช่ไหม
อุดมการณ์
อืม
อุดมการณ์อะไรอะพี่
ก็ไอ้คุยผิวไง มันหยามเรานานเกินไปแล้ว
หยามนานไม่เท่าไหร่ มันทำให้เราจีบหญิงยากขึ้นเว้ยฟดพี่ไม่ชอบ
ใช่พี่มันทำให้สาวๆอะหลงคำคมของมันมากกว่าความหล่อของผมเอง
เหรอ
อืม
คือพวกพี่เนี่ยอยากจะกระชากหน้ากากความจอมปลอมของมันออกมา มันก็แค่ไอ้พวกขี้ขลาดที่หลบอยู่หลังคีย์บอร์ดอะ ใช่ไหมฟุต
ยังอีก
อืม
อืม
แค่นั้นแหละ
ไอโช
ฮะ
ขอหนักๆแทนพี่หน่อยดิ
ครับพี่ จัดเลยพี่
รอแป๊บนึงเด้
เออพี่ พอดี ผมท้องเสีย เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันนะครับ
รีบๆ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
รีบๆเลย อะไรเนี่ย
นกที่ไม่มีขาจะบินไปถึงที่หมายก่อนเสมอ เพราะมันไม่ต้องคิดว่าจะพักเกาะกิ่งไม้ที่ไหน
พี่เดี๋ยวนี้ผมเอง
เอาเลย
จัดดิแดน
ถึงก่อนแล้วไงจับอะไรกินไม่ได้ก็ตายอยู่ดี ตอนบินมาแกไม่ได้คิดหรอไอ้นกไฟ
ชอบชอบชอบ
ทำอะไรกันอะ คิดว่าเท่มากเหรอไปโพสต์ตอบพี่ขุยผิวแบบนั้นน่ะ สู้เขาไม่ได้แล้วก็ไปด่าเขาพวกขี้แพ้นะ
พวกเราเนี่ยกำลังกระชากหน้ากากความจอมปลอมของไอ้พี่ขุยผิวทุกคนได้รู้ไง คนดีๆที่ไหนเนี่ยหลบอยู่หลังคีย์บอร์ดอ่ะ นี่ถ้าเกิดดีจริงนะทำไมไม่โชว์หนังหน้าให้เห็นน่ะ
ทำเป็นใช้คำพูดดีๆหรูๆเอาไว้หลอกเด็กอ่อนต่อโลกแบบสีน้ำจำไว้เลยนะ มิจฉาชีพทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันเยอะ
คนเห็นหน้าเห็นตากันยังไว้ใจกันไม่ได้ และไอ้คนที่เราไม่เคยเห็นหน้ามันไม่น่ากลัวกว่าหรอ แล้วทำไมเราต้องไปไว้ใจคนอย่างมันด้วยมันก็แค่คนขี้ขลาดคนนึงอ่ะ
พูดดีพูดดีนะ
งั้นเดี๋ยวสีน้ำจะไปบอกให้เขาเผยตัวตนออกมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
บอกเลยบอกเลย
บอกเลยจ้า
เออ อุ้ย โหพี่ มาอีกแล้วอ่ะคือ สงสัยเมื่อกี้ยังไม่สุดงั้น
กินมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวขอไปห้องน้ำก่อนนะครับนะ
เดี๋ยว
ห้องน้ำพี่ไม่ไหวจริงๆนะพี่ลา
พี่ปล่อยไป
นะ
พี่คุยผิวคะ เพื่อนหนูที่ชื่อแดน หาว่าพี่ขี้ขลาด ไม่กล้าเปิดเผยตัวจริง เป็นพวกชอบหลอกผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ต
ถามแดนดูสิ ว่าตัวเองไม่เคยหลอกผู้หญิงเลยใช่ไหม
พี่ขุยผิวบอกให้ถามแดนว่า ไม่เคยหลอกผู้หญิงเลยใช่ไหม เจ็บปะ
วายหลอกผู้หญิงวายหลอกผู้หญิงเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วเขารู้ได้ไงว่าไอแดนเนี่ยมันชอบหลอกผู้หญิงอะ
เออ
ใช่ไหม
ผมว่า มันอยู่ในโรงเรียนเราแน่เลย เฮ้ยโฟน เฮ้ยโฟนอยู่ปะเนี่ย
ใครอะ ใคร
แดนเว้ย เปิดหน่อย
อ้าว เอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหเร็วๆดิวะ
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเร็วหน่อยเว้ย
ใจเย็นดิวะ
เร็ว โอ้ยโอ้โห
ไอ้พุทธ หมาบ้านแกทำไมมันโหดจังวะ มันจะเตะให้
เออ
มาทำอะไรกันเนี่ย
คือพวกพี่เนี่ยจะมาหาวิธีช่วยจับไอ้ขุยผิวไง
อะไรอะฟุต อะไรอะพี่ เกม อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอโชว์โอ้โห
เฮ้ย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 อะไรอะไรแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่พี่โชว์ยี่ละหน้า
ฮะ
พอเลย สรุป พี่จะมาเล่นเกมหรือว่ามาหาคุยผิว
แหมฟูดก็ขอเล่นแป๊บหนึ่งไม่ได้ไง
เออ
โอ้โหพี่นี่มันก็เย็นแล้วอะ ผมต้องเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ก็มีเรียนด้วย
เอางี้เกมหนึ่ง
เออ นะจบเกม
เกมหนึ่ง
ไม่ได้
หนึ่ง
เย็นแล้ว
ขี้งกว่ะ
ก็วันอื่นก็ได้พี่ นะ
งั้นผมขอกลับก่อนนะพอดีเพื่อนชวนไปเที่ยวอะสาวเยอะด้วย ไปละ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกันก่อน
ไปไก่แดนเลยพี่ โอกาสของพี่แล้ว ผมไม่อยากจะบอกนะคือเพื่อนในแดนเนี่ยอย่างเด็ด
เอางั้นก็ได้
เออ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมวันหลังเห็นแกต้องกินนมนอนนะ
เฮ้ยรอด้วยพี่
แดนรอพี่ด้วย
เฮ้ยเออฟุตพี่ขอยืมเกมหน่อยนะไปเล่นที่บ้าน
อ๋อได้พี่เกมอยู่ในลิ้นชักอะ
เออ thank you มากน้อง
โอ้ย
โอ้ย ฟุต แกช่วยไปขังหมาหน่อยดิพี่วิ่งหนีมันไม่ทันแต่ไอแดนมันหนีทันแล้ว
โอ้ยก็ได้ไปพี่
โอ้ย
นี่อะไรฟุต
กลับไทยอ่ะไปส่งแม่ย่ากลับบ้านเหมือนเดิมทุกวันดีกว่า
แล้วเพื่อนคุณนานาเนี่ยเขายอมให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ
นี่ผู้หญิงประเภทนี้นะต้องง้อง้อง้อแล้วก็ง้อเดี๋ยวก็หายเองนี่แสดงว่านายนี่ไม่เข้าใจผู้หญิงเลยนะเนี่ย
แหมมังกรเดี๋ยวนี้ดูเข้าใจผู้หญิงดีจังเลยนะ
ได้ข่าวว่าจะไปเป็นดาราแล้วครับ
ถ้าเขาให้เป็นก็ต้องเป็นนะครับ ฉันขอโทษ
ถ้าคนเรา ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเอาใจคนอื่นน่ะ ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะ
คำคมแกมันไม่ได้เรื่องเลยว่ะมันไม่เกี่ยวกับคำคมพี่คือพี่เนี่ยลุกมากเกินไปพี่นาเขาเลยกลัว
มารีน่าถูกจับตัวไปอ่ะ นายผุยผิว ที่แท้นายก็โกหกหลอกลวงฉันมาตลอดอ่ะ ฉันเกลียดคนหลอกลวงฉันเกลียดนายอ่ะได้ยินไหม